สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ เข้าป่าหาเห็ดดำค่ะ เห็ดดำป่าหลังบ้านนะคะ นี่ก็เป็นป่าแรกที่เราเข้านะคะ ป่าสวีเดนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ก็ถ่ายให้ดูค่ะ เห็ดป่าประเทศสวีเดน นี่ก็แค่ถ่ายให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดดำนะคะ เห็ดดำขาออกสีเหลืองๆค่ะ ป่านะคะดูแบบใบไม้ร่วงเยอะเลยค่ะ เป็นสีเดียวกันกับดอกเห็ดแล้วค่ะ หายากมากค่ะ แต่ตรงเนี้ยเห็ดขาสวยมาก จะเป็นสีเหลืองนะคะ เห็ดแบบนี้แหละค่ะชอบ นี่ค่ะ มาเก็บเห็ดดำด้วยกันนะคะ เห็ดดำป่าสวีเดน ช่วงนี้ใครอยากได้เห็ดเก็บไว้ใส่ตู้เย็นก็เก็บได้เลยค่ะ ฝนทิ้งช่วงไปนานนะคะ ยายก๋งก็ไม่ได้เข้าป่านานแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยได้เข้าป่า ก็มีโอกาสได้เข้าป่าก็เลยพามาเก็บเห็ดนะคะ บางช่วงบางตอนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปรับชมด้วยกันนะคะ เห็ดดำป่าสวีเดนค่ะ วันนี้ก็เก็บไปกินเองนะคะ เก็บเห็ดไปกินเอง เห็ดก็ยังเยอะอยู่นะคะ ดอกเล็กๆออกใหม่ก็มีค่ะ ขาแบบนี้แหละชอบ สีสวย ขาออกสีเหลืองๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณที่มารับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มีตอนต่อไปนะคะ เป็นคลิป 2 ค่ะ ค่ะ ขาสวยๆเลยค่ะ ขายาวๆ ขอตัดขาเห็ดก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ